สาวๆอกหักเพิ่งรู้พระเอกคนนี้ไม่โสด แฟนสวยจึ้งหน้าเหมือนนุ่นวรนุช ทำสาวๆหลายคนอกหักแทบทั้งประเทศสำหรับพระเอกเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ หลังออกมาเผยว่าตนนั้นมีหวานใจแล้ว เป็นสาวนอกวงการโปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา เป็นตัวแทนจำหน่ายจักรเย็บผ้า เบอร์ดีน่าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เจ้าเดียวในประเทศไทย แถมสวยมากๆอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มเต๋าโพสต์คลิปหวานคู่แฟนสาวลง ติ๊กต็อก ในคอนเทนต์สุดฮิต จะปี หกเจ็ด แล้วยังรักคนเดิมในปี ห้าเก้า อยู่เลย พร้อมแคปชั่นระบุว่า คนที่ชอบกินหมาล่าขนาดนี้เป็นของคุณนะ at ไอ จี ติ๊กกี้ underscore w hashtag ติ๊กกี้ underscore w ท่ามกลางหลายคนชมความหวาน บ้างก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นแฟนเต๋าครั้งแรก คิดว่าโสดมาตลอด ก็อดจะชมความสวยของเขาไม่ได้เลยล่ะค่ะ แถมชมกันบอกว่าใบหน้าเหมือนนุ่นวรนุชอีกด้วยค่ะ